สวัสดีนะครับทุกคนขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับโดยที่ว่า ไม่ต้องพึ่งยิมไม่ต้องเข้ายิมเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้อไบเซปนะครับเล่นยังไงให้โดนนะครับ เวลาการเล่นกล้ามเนื้อไบเซปนะ บางคนก็ คือ ไม่ได้ คือไม่ได้ ล็อกล็อกศอกไว้ติดลำตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้กดไหล่ลงด้วยแล้วเวลาไปเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับมันจะใช้กล้ามเนื้อ forearm เยอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะแบบนี้มันจะกระชากมันจะไม่ได้กล้ามเนื้อนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีเล่นให้ถูกต้องเนี่ยเล่นยังไงนะครับ วิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับก็คือว่า เราจะต้องยืนตัวตรงยืนตัวตรงแล้วก็ แอนอกไว้นะครับผมแล้วก็กดไหล่ลงนะครับก็เล่นจำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซตนะครับ นี่แล้วก็เอาศอกล็อกติดกับลำตัวไว้อย่างนี้นะครับศอกจะไม่ออกลำตัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อลดการทำงานของโฟอาร์มนั่นเองครับ จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้านะครับจังหวะ จังหวะที่เรางัดให้เราหายใจออกนะครับงัดให้สุดเลยนะครับผมแล้วก็จังหวะต้านต้านประมาณห้าวินะครับแล้วก็ลงให้สุดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับผม โอเค นะครับ เหงื่อเข้าตานะครับทุกคนเหงื่อออกนะครับผม เนี่ยครับมันก็จะโดนกล้ามเนื้อไบเซปเลยนะครับผมประมาณนี้ครับ